แฝงกายในเงามืดเพื่อล่าล้างอธรรม นี่คือความยุติธรรมที่พวกเรายึดมั่น Luminize Shadow Hero
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมฟุกิฟุกิคนเดิมและวันนี้จะได้ Buddyfight เหมือนเดิมเนาะก็เป็น Hero World ของ Dark Hero อ่ะตัว deck ออกไปก่อน flag Hero World buddy ก็เป็นราชันเงาขาวดำมุคุโระเนาะอ่ะออกไปก่อน flag กับ buddy โอเค ตัว deck นะครับผม buddy ใส่4ใบ ราชันเงาขาวดำมุคุโระ อ่ะตัวนี้มีค่า call cost จ่าย1 gauge เนาะเมื่อมันลงสนามแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของมันจะสามารถ call monster ตัวของ Dark Hero เนี่ยที่เป็นไซส์2หรือต่ำกว่าได้ โดยจ่าย1 gauge แล้วก็จ่าย call cost ของตัวที่เรา call ด้วยนะ ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn ก็ transform จ่าย1 gauge แล้วพลังชีวิต1หน่วยนะ ก็ไอตัวนี้ที่มันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ก็คือสามารถใช้ใน turn คู่แข่งได้นะ แบบว่าเรา ถูกโจมตีอย่างเงี้ยแล้วโดนโจมตีเสร็จละ เราก็จะสามารถติด text skill ได้นะ หรือว่าเรายกเลิกการโจมตีอย่างเงี้ยแล้วยกเลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้ skill ของตัวนี้ได้นะหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะอ่ะ โอเค ใส่สี่ใบ มี penetrate ด้วยตัวมันดีหน่อยแล้วก็ ตัวนี้ ผู้สืบทอดชื่อราชันเขามุคุโระเนาะก็ตัวนี้บอกว่าเมื่อ การนี้โจมตีถ้าเรามีพลังชีวิต4หน่วย หรือว่าบนสนามเราไม่มี monster เนาะสามารถจ่าย1 gauge เพื่อ stand ตัวนี้ได้ แล้วก็ทำลาย monster บนสนามคู่แข่งด้วย1ใบ ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn เนาะอ่ะ transform จ่าย2 gauge ตัวนี้เอามาใส่เพราะว่า ค่า def มันจะเยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะมีค่า defense แค่ 5,000 เนาะ ตัวนี้มี 6,000 แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดเกมได้เร็วค่อนข้างกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะตีได้ 2 รอบ แต่ว่าจะไม่บวกคีเนาะ ก็มันแล้วแต่ตามสถานการณ์ว่าเราใช้แบบไหนเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็ใส่ 2 ใบ แล้วก็อันนี้เป็นใบแรก ๆ เลยมั้ง น่าจะหาได้กล่อง 59 บาทด้วยกับ ราชันผู้กล้าก้าวเขามุคุโระตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยถ้า เมื่อการนี้โจมตีเนาะก็ถ้าหากว่า monster บนสนามเราอ่ะไม่มีเลยก็เราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อ stand การ์ดนี้ขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็ได้รับ1 critical เนาะ transform จ่าย1 gauge แค่นี้เลย ตัวนี้ถามว่าใส่ทำไมก็ ตอนมัน stand มันได้บวกคีหนึ่งอะเนาะมันก็จะเป็น3คีมันก็จะสามารถตีได้ถึง5คีเลย จะไว้ทำแบบว่า one turn kill ก็ได้ด้วยอ่ะใส่ไปใบหนึ่ง ต่อมา ตัวนี้ เงาของมุคุโระชวาว ตัวนี้ทิ้ง Dark Hero หนึ่งใบบนมือแล้วก็จ่าย2 gauge เนาะ เมื่อมันลงสนามเนี่ยจะเลือก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ เพื่อทำลายการ์ดนั้นนะแล้วก็ถ้าหากมันลงมาใน turn ของคู่แข่งเนี่ย จะ สามารถทำลายการ์ดนะ น่าจะลบเทคด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวดูก่อน ใช่ยกเลิกความสามารถแล้วก็ทำลายด้วย แล้วก็ถ้ามันจบการต่อสู้แล้วก็จะนำกลับขึ้นมือเนาะก็จะเอามา combo กับตัวนี้ที่บอกว่าชุบมันขึ้นมา ในระหว่าง turn ของคู่แข่งก็เราชุบตัวนี้ขึ้นมาแล้วชวาว แล้วก็ไอตัวที่บอกว่าค่า cost ที่มันบอกว่าทิ้ง Dark Hero เนี่ยจะมาบอก combo ต่อเนาะ ไม่มีอะไรยากไป ต่อมาชวาวร่างแรกตัวนี้บอกว่าค่า cost ของมันคือจ่าย1 gauge แล้วก็ทิ้ง Dark Hero บนมือ1ใบเนาะแล้วก็มี skill เมื่อมันลงสนามจะสามารถทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งได้แล้วก็ถ้าจบ การต่อสู้ของมันแล้วนำกลับขึ้นมือ ตัวนี้จริงๆผมกะไม่ใส่แหละแต่ว่า ถ้ามีตัวนี้จริงๆนะคือตัวนี้ใส่4ดีกว่าใส่4แล้วตัดตัวนี้ออกแต่ว่าตัวนี้ผมมีแค่2ตัวไงผมก็เลยใส่ตัวนี้มาแก้ขัดเนาะ ไม่เป็นไรไปต่อไปเป็นของใหม่ อยู่ในบล็อกใหม่เนาะของ Hero Shadow Hero Silbang ตัวนี้ ถ้า มันเข้าสู่สนามเนาะถ้ามี Dark Hero อยู่ เราจะสามารถทำลายเวทเซตคู่แข่งได้ แล้วก็เมื่อมันโจมตี แล้วก็ถ้าเราสวมใส่ item Dark Hero อยู่เนี่ยมันจะสามารถฟาร์มได้ก็คือสามารถนำการ์ดไปบนสุดเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สามารถนำการ์ดไปนี้กลับขึ้นมือแล้วก็ถ้านำกลับขึ้นมือนั้นนำใบบนสุดเข้า gauge แล้วก็จั่วหนึ่งใบตัวนี้เป็นใบฟาร์มเนาะถ้าตีเสร็จได้ gauge ได้จั่วก็มันเป็นไซส์หนึ่งนี่แหละถ้าลงมา3ใบแล้วก็ มันไม่ติด once per turn เนี่ยแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็จั่ว3ตัวนี้จะมาเป็นตัวที่ช่วยของ Dark Hero ได้ดีมากใส่4ใบ นี่นะ โอเคต่อไปเป็น เรียกว่าไม่ key หลักแต่ว่าต้องใส่คือตัวทำเกม ตัวของ Shadow Hero Vice ตัวนี้บอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge ลงมาสนามนะค่า cost ของมันก็จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เมื่อมันเข้าสู่สนามจะสามารถทิ้ง Dark Hero หนึ่งใบบนมือเพื่อทำลาย item หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งได้แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของมันจะนำกลับขึ้นมือเนาะไม่มีอะไรยาก โอเคต่อมาบูไลเดน อันนี้เป็น Chaos นะอาจจะหายากนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆก็แนะนำใส่ไว้ไป3ใบเลย ไม่มีอะไรยากตัวนี้บอกว่าอาจจะสามารถมี skill counter เนาะจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call มันออกมาใน turn คู่แข่งได้แล้วก็ เมื่อมันลงมาจะทำลาย monster ที่มี defense 6,000 หรือต่ำกว่าเนาะ แล้วก็เมื่อ จำไม่ได้ละในเทคสุดท้ายคืออะไรวะ อ๋อเมื่อเริ่มต้น final phase ของคู่แข่งทุกคนนะจะนำตัวนี้กลับขึ้นมือโอเค ใส่ไว้2ใบเอามาไว้กันได้ใน turn คู่แข่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้ตัวตัดเกมเหมือนกันไว้ใช้ใน turn คู่แข่งเดี๋ยว ใส่2ใบ กับวินบอกว่ามีเคาน์เตอร์เนาะถ้าหากเราไม่มี monster บนสนามเนี่ยเราจะสามารถ call การ์ดนี้จากบนมือได้ โอเคแล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามใน turn คู่แข่งเนาะเลือก monster หนึ่งใบ turn คู่แข่งแล้วก็ จ่าย1 gauge เพื่อลบ critical ของการ์ดนั้น1หน่วยแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นำ ทำลายการ์ดนี้โอเคเอามาลบคีมี2ตัวก็ลบ2ตัวอย่างนี้โอเคไม่ยากมาก ต่อมาตัวนี้ใส่2ตัวของสกา ทำไมตัวนี้ถึงใส่2แน่นอนมันมี3คี <laughs> ก็เลยใส่มา2เนาะโอเค เทคไม่มี skill อะไรไม่มีเลยแต่ว่ามันตี3คีก็เลยใส่มา2ตัว แล้วก็ตัวนี้ตัว ตัดเกม ตัวตัด gauge เนาะตัด gauge คู่แข่งก็มันบอกว่าเมื่อการนี้โจมตี ใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้นะ มันจะให้คู่แข่งทิ้ง gauge ได้1ใบ อ่ะแล้วก็เมื่อจบ turn ทำลายการ์ดแบบนี้ก็เอามาใช้ แบบถ้ามันขึ้นมือต้นเกมก็ค่อนข้างใช้ได้ดีนะตัวนี้เพราะว่า คู่แข่งถ้าประมาณแบบว่าต้นเกมคู่แข่งก็น่าจะเปิดช่องกลางอยู่แล้วล่ะไม่น่าจะทิ้งไม่น่าจะปิดช่องกลางได้โอเค ไป ต่อมาตัวของกเวนใส่3ใบ อ่ะ ตัวนี้เทคไม่ยากเลยถ้ามี Dark Hero อยู่บนสนามนะเราจะสามารถโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้เลยแม้คู่แข่งจะมี monster ในช่องกลางโอเคแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของการนี้ก็นำกลับขึ้นมือแค่นั้นเลย ต่อมาตัวนี้ต้องใส่4ถ้า ไม่ใส่4ไม่ได้มันเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีมากสำหรับตัวนี้บอกว่าเมื่อมันลงช่อง drop นะจากบนมือนำใบบนสุดของ เราเข้า gauge หรือว่านำ1ใบในช่อง gauge ของคู่แข่งลง drop ก็เอามาใช้ combo กับพวก จ่ายค่า cost แบบมุคุโระอย่างนี้ หรือว่า ตัวของ ไวส์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรเยอะ เอามาไว้แบบว่าตัดเกมคู่แข่งไว้ตัด gauge หรือว่าไว้เพิ่ม gauge ให้เราก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ skill ตัด gauge คู่แข่งมากกว่าเนาะ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของการนี้เราสวมใส่อาวุธอยู่ก็นำกลับขึ้นมือโอเค ต่อมาเป็นของเวทเนาะ มาอย่างแรกเลย เวทฟาร์ม Hyper Energy ใส่ใบหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า ตัวของ Dark Hero ค่อนข้างที่จะมีตัวที่เพิ่ม gauge อยู่แล้วก็ gauge ไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรเยอะมากก็ใส่แค่ใบเดียวพอ ต่อมา สุนทรียศาสตร์แห่งความชั่ว อันนี้ใส่3ใบ จ่าย1 gauge และพลังชีวิต1หน่วยเนาะเลือกความสามารถ1อย่างจากด้านล่างนี้นำ Dark Hero ที่มีไซส์2เอ้ยไม่ใช่ที่มีไซส์เดียวกันไม่เกิน2ใบจากช่อง drop ขึ้นมือ หรือว่าเลือกอาวุธ Dark Hero ไม่เกิน1ใบจากช่อง drop เราขึ้นมือ ไม่ยากใส่3มาไว้หาของในช่อง drop ขึ้นมือ ที่ ตัวของ deck นี้จะไม่ใส่การ์ดจั่วเลยนะ เพราะว่า ผมมองว่าการ์ดจั่วไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ เพราะ เราอะต้องใช้ตัว monster เนี่ยในการทิ้งลง drop อยู่แล้ว เราจึงใช้ตัว การ์ดที่หาของใน drop แทนเนาะ แล้วมันก็มีตัวชุบ drop อยู่แล้ว เราก็เลยไม่จำเป็นต้อง ใช้การ์ดจั่วเยอะขนาดนั้น เพราะเราก็มีตัวจั่วอย่างตัวของ ตัวจำชื่อไม่ได้ละ ตัวของ ตัวจั่วอยู่ไหนนะ นี่ไง แล้วก็มีตัวของซิลแบงอยู่แล้ว เราเลยไม่ต้องใส่การ์ดจั่วมาเพิ่มเนาะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะจั่วหนักอยู่แล้ว ต่อมา ยังเร็วไปหมื่นปี ตัวนี้แนะนำให้ใส่4เลย แต่ผมมี3ก็เลยใส่แค่3พอ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็เลือกไอเทมบนสนามเรา1ใบเนาะ จะได้รับ defense เพิ่ม 1,000 โอเค จนจบ turn ใช้2ใบก็เพิ่ม 2,000 อย่างนี้เนาะ ต่อมา ชั่วโมงวิชาของแกออกหมดแล้วล่ะ ก็อันนี้ยกเลิกการโจมตีเนาะ แต่จริงๆใส่2แล้วก็ใส่ตัวนี้4ดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรเยอะ ไป แล้วก็ นี่ เราเวลานี้มานานแล้ว ตัวนี้ใส่ดีไหมแล้วแต่คนอื่นจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้ แต่ว่าผมใส่มาเพิ่มเพราะว่าเอาไว้ทำลาย monster บนสนามคู่แข่งเนาะ ก็คือจ่าย1 gauge life 1หน่วย แล้วก็ทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบ ไม่เลิกไม่จำกัดไซส์เนาะ ต่อมาเป็นเวทเซต เป็นเวทช่วยเกมมาแหละ คือ นี่ ฐานทัพแห่งแรกของ Dark Hero ตัวนี้บอกว่าเมื่อ Dark Hero ลงสนาม เราสามารถจั่วการ์ดได้1ใบ ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn ตัวนี้ก็จะมาช่วยเกมในการจั่วเพิ่มเนาะ แล้วก็ตัวของฐานทัพ Dark Hero แห่งที่2ตัวนี้ใส่3ใบ ตัวนี้2ตัวนี้3หรือว่าจะใส่3 balance ก็ได้ แต่ผมมองว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะเรามีทางด้านของซิลแบงอยู่แล้วในการจั่วหนัก ตัวนี้ก็ ตัดทิ้งก็ได้ หรือว่าใส่มาขำๆก็ได้ เอาไว้จั่วเพิ่มให้มันหนักกว่าเดิม แล้วก็ตัวนี้จะมาเพิ่ม เอฟเฟกในการ transform ของเราเนาะ ก็คือ ไอเทม Dark Hero ทุกใบบนสนามของเราเนี่ย จะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการคู่แข่งเนาะ แล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วย และการ์ดเหล่านั้นจะได้รับ defense เพิ่ม 2,000 แล้วก็รับ power เพิ่ม 2,000 ก็คือ ถ้ามันวางอยู่ 4 ใบก็ได้เพิ่มไป 8,000 เลย ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้ติดว่าต้องเซตได้ใบเดียวในสนามเนาะ แล้วก็เลือก monster Dark Hero ไม่ใช่ เมื่อ monster Dark Hero บนสนาม เอ้ย ไม่ใช่ ทุย เมื่อ Dark Hero เข้าสู่สนาม เรานำใบบนสุดเข้า gauge แล้วก็ได้ life 1หน่วยเนาะ ใช้ได้หนึ่งเขาต่อ1 turn โอเค ใส่ไป3ใบ อันนี้ใส่2เพราะว่า ตัวนี้เซตได้แค่ใบเดียว ก็เลยใส่แค่2ต่อมา แน่นอนขาดไม่ได้ ตัดเวท <laughs> ของสามารถประจำ deck ฮีโร่จริงๆเลย ก็คือต้องใส่อยู่แล้วเนาะมันใช้ได้หลายอย่างกับ deck ทั่วไปนะ ก็คือแบบว่ามันตัดเวท คือตัดเกม คือ เราตีจังหวะสุดท้ายแล้วสามารถปิดเกมได้แล้วก็สามารถใช้ตัดเวทในการยกเลิกการเวทที่เขาจะยกเลิกการโจมตีเนาะ ไม่อธิบายเยอะด้วยมันสับสน <laughs> แล้วก็สุดท้ายเลย การ์ดไม้ตาย Infinity Disgrace อันนี้แนะนำใส่3หรือ4ก็ได้ ถ้าสำหรับคนที่อยากปิดเกมไวๆคือใส่3หรือ4แต่ว่า ถ้าใส่น้อยกว่านี้ก็มันก็มีโอกาสจั่วเจออยู่แต่ที่ผมใส่3เพราะว่าผมอยากให้ ทางด้านของมันเนี่ยจั่วเจอตัวนี้ไวๆเพราะเราจะสามารถปิดเกมได้ไวมาก ถ้าใครที่เคยเล่น Dark Hero หรือว่าเจอ Dark Hero ก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าตัวของ Dark Hero น่ะสามารถทำ one turn kill ได้เลยอ่ะ First turn kill ก็น่าจะทำได้นะถ้าเคยดูคลิปของต่างชาติผมอะ ก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วในวันนี้ โอเคเราตัดเข้าสู่ช่วงอธิบาย deck ดีกว่าเนาะ เข้าสู่ช่วงอธิบาย deck ก็คือตัว deck ของ Hero World เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพ้ แบบ deck ที่แบบว่ายืนช่องกลางหนาๆหรือว่าเป็น deck ที่สามารถตัด gauge ของเราได้อะไรอย่างนี้ก็จะค่อนข้างแพ้เพราะว่าตัวนี้จะใช้ gauge หนักมากแต่ว่ามาพร้อมกับการเติม gauge ที่หนักมากเหมือนกันแต่ว่าในการเติม gauge เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องใช้ gauge ของเราด้วยเข้าใจไหมคือแบบว่าเราลงมอนตัวนี้เพื่อเอา gauge ด้วยแล้วก็เราต้องการที่จะตัด gauge เขาด้วยอย่างเงี้ยถ้าเราเจอตัด gauge เหมือนกันเราก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันและถ้าเจอตัวของมอนที่ยืนในช่องกลางหนาๆอย่างแอสโทรเกียหรือว่า อย่างของอากิโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ยากแต่ว่าแอสโทรเกียนี่ยังพอสู้ได้อยู่เพราะว่า soul ไม่หนามากและเรามีการ์ดของที่ว่ายกเลิกความสามารถเพื่อ ทำลายมันได้ด้วยแล้วก็แต่ว่าตัวของ Dark Hero จะไม่มีการ์ดนำการ์ดบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ Dark Hero หน่อยๆอ่ะ แล้วก็ถ้า ทำ one turn kill อย่างเงี้ยมันทำได้บ่อยไหมเอาจริงๆคือของ Dark Hero เนี่ย ไม่ต้องพึ่งดวงเยอะถ้าจัดตามผมคือสามารถทำ one turn kill ได้แทบทุกตาอ่ะจริงๆมันก็คือข้อดีของ deck อะเนาะแต่ว่า ยังไงดีคือ one turn kill ทุกตามันก็ไม่สนุกหรอกเนาะ <laughs> มันก็คงอาจจะไม่มีใครอยากเล่นกันแล้วเท่าไหร่เอาจริงๆก็ สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะเอ้าแล้วก็ขออยากฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังจัด Dark Hero นะ ของใหม่กำลังเข้ามาแล้ว ฮีโร่เนี่ย Hero World ควรจะเก็บของไว้มากเลยตอนนี้เพราะว่า ตัวของ Hero World ค่อนข้างที่จะเป็น deck meta ในอนาคตแน่นอนถ้าผมการันตีนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดแชร์ได้นะครับผม โอเค ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอบคุณมากครับผมที่รับชม บ๊ายบาย
ตัวของฉันนั้นได้หนึ่งร้อยถึงความรู้สึกภายในใจ แล้วเราบายออกมาลงไปที่เธอและสายลอยสาย ให้กับเธอได้ร้องคำรามปาปาปาเรื่องที่ฉันแสนน่าอายและสายไรสาย